ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับซีรีส์การใช้งานโปรแกรม Tinkercad ซึ่งจะเรียนรู้กันเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานในโปรแกรม Tinkercad นะครับ ตอนนี้แอดเข้าไปที่หน้าแดชบอร์ดของ Tinkercad เรียบร้อยแล้ว ไปที่ Create คลิกที่ Create ที่มุมขวาบนนะครับ เสร็จแล้วเลือก Circuit ก็จะเป็นการเปิดโปรแกรม Tinkercad ใหม่ขึ้นมานะครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พื้นฐานในโปรแกรมตัวแรกนะครับ ก็คือ Resistor หรือตัวต้านทานนะครับ คือตัวนี้นะครับ Resistor อยู่ในส่วนของโหมด Component Basic นะครับ ตัวนี้ให้คลิกที่ Resistor ค้างไว้ลากมาแล้วปล่อยนะครับ ซูมเข้าไปนะครับ โดยการกลิ้งลูกกลิ้งที่เมาส์ ถ้ากลิ้งลูกกลิ้งเข้าก็คือซูมเข้า ซูมออก ซูมเอาก็คือกลิ้งลูกกลิ้งออกนะครับ ตอนนี้คลิกที่ตัวต้านทานนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมาก็คือ Resistor name 1 ก็คือตัวต้านทานตัวที่ 1 หรือ R1 นะครับ Resistance คือค่าความต้านทาน 1 กิโลโอห์ม ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ โดยการพิมพ์ลงไปนะครับ ตัวนี้หน่วยเป็นโอห์มนะครับ ความต้านทาน เริ่มตั้งแต่พิโกโอห์ม นาโนโอห์ม ไมโครโอห์ม มิลลิโอห์ม โอห์ม กิโลโอห์ม เมกะโอห์ม กิกะโอห์ม แต่ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็เริ่มต้นที่โอห์มนะครับ แล้วก็กิโลโอห์มก็คือพันโอห์ม เมกะโอห์มก็คือล้านโอห์ม กิกะโอห์มก็คือพันล้านโอห์มนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็น R1 ถ้าเราเพิ่มเข้าไปก็จะเป็นตัวที่ 2 ก็จะเป็น R2 ไปเรื่อยๆนะครับ รันไปเรื่อยๆสมมติแอดจะเริ่มไปที่แก้ไขเป็น 100 โอห์มนะครับ ตัวนี้คลิกลงไป สีของตัวต้านทานก็จะถูกเปลี่ยนตามค่าสีนะครับ ก็คือน้ำตาลดำน้ำตาลนะครับ อันนี้คือค่าความผิดพลาดสีทองนะครับ ตัวนี้ก็คือ 100 โอห์มเป็น R1 สมมติเราจะเพิ่มตัวที่ 2 ก็คลิกเมาส์ที่ resistor แล้วก็ลากมา ปล่อย ก็จะพบว่าจะเป็น name เป็น 2 นะครับ ก็คือ R2 ตัวที่ 2 นั่นเองนะครับ resistance ค่าความต้านทาน ตัวนี้ค่า default ของโปรแกรมก็คือ 1 กิโลโอห์ม ตรงนี้ R1 100 โอห์มตรงนี้แอดจะลองเป็น 1 กิโลโอห์มนะครับ เดี๋ยวจะลากมาเป็นตัวที่ 3 ก็จะเป็น R3 นะครับ name ก็จะเป็น 3 สมมุติเป็นเมกะโอห์ม 10 เมกะโอห์มนะครับ ก็จะเป็นค่าสีตาม ค่าของการอ่านของตัวต้านทานนะครับ โดยตัวต้านทานนะครับทำหน้าที่จำกัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน โดยจะไหลมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับค่าของความต้านทานไฟฟ้าที่เป็น ไปตามกฎของโอห์มนะครับ ก็คือถ้ามีค่าความต้านทานมากก็คือจะต้านการไหลของกระแสได้มากนะครับ ต้านทานน้อยก็คือต้านทานการไหลของกระแสได้น้อยนะครับ ซึ่งตัวต้านทานเนี่ยจะมีอยู่2ขานะครับ อย่างตัวอย่างพอเมาส์มาชี้ก็จะโชว์ว่า terminal 2ก็คือขาที่ 2 มาชี้ที่ด้านล่างก็คือ terminal 1ขาที่ 1 ทุกตัวก็จะเหมือนกันนะครับ terminal 1กับ 2 ขา โดยตัวต้านทานจะไม่มีขั้วนะครับ จะหัน ในการเชื่อมต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการหมุนตัวต้านทานคลิกลงไป แล้วคลิก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ rotate นะครับ หมุนคลิก1ครั้งก็จะหมุน ประมาณ 45 องศานะครับ ประมาณนี้นะครับ บางครั้งเราไปวางใน เบรดบอร์ดนะครับ เราต้องการหมุนอุปกรณ์ เพื่อเราต้องการต่อเป็นรูปแบบวงจรอนุกรมขนานผสม นะครับ เราก็สามารถทำได้ อันนี้คือตัวแรกนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานของอิเล็กทรอนิกส์ในโปรแกรม Tinkercad หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่channel ของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เราจะมีคลิปต่อไปในการแนะนำตัวอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไปเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ